ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันตีเราเอ้ามันคืออะไรอ่ะหวานจะเริ่มจากอะไรดีเนี่ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยนี่มันเอ้ยนี่มัน เอส ซี พี สลามนี่ไปอ้อมมันมาแกล้งเราทุกคนไม่นะเข้ามาทำไมเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วไม่มีไม่มาช่วยกันเลยอะไรยังไงคือแกแกล้งฉัน
เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
แกเจ้าสลามมันฆ่าเขาโอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze นะตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะโอ้โห Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองโอ้โห
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วปิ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 ้ว
เฮ้ย กลายมาทำไมอ่ะ
เอ่อเขามากวนเฉยๆอ่ะเขาไม่ได้อ่านหรอกนะ
ฮะ แกจะมาแกล้งเขาเหรอแกจะมากวนเขาอ้าไม่นะ
ไม่ไม่ได้แกล้ง ไม่เขาแค่เข้ามาแบบว่า
เออ
มาดูเฉยๆอ่ะเอออะไรเงี้ยโอเคนั่นเข้าไปละแต่เขาฝังตัวเองละกันไว้ในนี้โอเคเขากลัวแบบมีมีซอมบี้มัน
โอ้โห ฟังเลยเหรอ
ใช่เขากลัวมีซอมบี้มาทำร้ายเขาไงเข้าใจปะ
<laughs> โอ้โหจบแล้วเอาเอางั้นเขาก็เอาชีวิตรอดคนเดียวเลยดิ
ใช่แล้วเจ๊กล้า
เอ้า the fuck
เอาถ้าถ้าแบบว่าไม่เชื่อว่าแบบไม่เชื่อว่าเขาแบบไม่อยู่อ่ะที่รักก็มาดูตรงนี้ได้เสมอนะเพราะเขาจะอยู่ในนี้ตลอดไป
อ่าฮะโอเคได้งั้นเข้าไปแล้วนะการเข้าไปแล้วนะการการเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วการเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอเคโอเคหวานอย่าทำดิเดี๋ยวมันมีคนมาฆ่าเขา
ว้า โอเคทุกคนเรามาตัดไม้เลยดีกว่าหวานจะแสดงให้เห็นว่าไม่มีการเราก็อยู่ได้ เราจะทำบ้านกันทุกคนโอ้โหหวานไม่อยากทำบ้านแบบโง่ๆหวานจะทำบ้านแบบมีเพชรอะแต่แบบเราจะหาเพชรจากไหนวะแบบกว่าเราจะหาได้ตั้งอันหนึ่งอะทุกคนตั้งอันหนึ่งอะมันยากแสนเข็ญขนาดไหนทุกคนรู้หรือเปล่า ไม่อยากทำบ้านอะเอาเอาไงดีวะ เออไม่อยากทำก็ต้องทำอยู่ดีแหละกว่าเราจะหาเพชรได้นะทุกคน อุ้ยอุ้ยมาได้ไงอุ้ยอุ้ยหรือว่าเราทุบไม้มันได้เออว่ะเดี๋ยวลองลองใหม่
Two thousand years later.
เอ๊ะก็ไม่ได้นี่ว่ะ อะไรวะอุ้ยเพชร อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนมันเป็นทางอ่ะ เอ๊ะนั่นมันเป็นทางที่การอยู่หรือเปล่าวะ เอ้ามันก็หยุดแค่นี้นี่นะ หรือว่าการอยู่นี่ นี่การก็อยู่นี่ว่ะ เอ้า the fuck เอ้าแล้วเพชรมาได้ไงเอ้ยแต่ถ้าได้เยอะกว่านี้ก็คงจะดีละมั้งเพราะแบบเราจะเอาไปทำบ้านไงทุกคนหวานอยากทำบ้านแบบว่าเราจะเป็นแบบมหาเศรษฐีไงเราจะเป็นคนที่รวยที่สุดใน Minecraft เราก็จะแบบนี่นี่คืออาณาจักรของฉันยังไงล่ะอะไรเงี้ยเออเราจะทำอะไรต่อดีอะอุ้ยเพชร อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้มันมาจากท้องฟ้าเหรอ เอ้ยเอ้ยแล้วมันโอ้เดี๋ยวนะงงไปหมดละมันมาได้อย่างใด เธอมาได้อย่างไรอุ้ยมาอีกแล้วอุ้ย อุ้ยทุกคนหกสิบสี่อันเลยเอ้ยแครอทเอ้าแครอทเอ้ย ส้มส้มมาได้ไง เอ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เห็นไหนวะคนเอ้า เอ้า มาจากไหนวะ เอ้ยคนมีกล่องของขวัญเราลองมาเปิดดูดีกว่าอ้าวเปิดไม่ได้ อ่ะจบแล้วก็นึกว่าเปิดได้ซะอีกอุ้ยเปิดได้ ทุกคนเราโอ้โห โอ้โหจะดีใจไงดี เรามาทำบล็อกดีกว่า เอาบล็อกไม่ทำเงี้ย <laughs> ทำไงอ่ะ เราจะครับ จึ๊บ จึ๊บเอาเชสออกมาเอ้ยไม่ใช่เชสอ่าตัวครับใช่ตัวครับ จึ๊บ หรือว่าต้องทำเงี้ยหรอ เอ้ยแบบไม่รู้อ่ะเออนี่ไงโอ้ใช่จริงด้วยเออเอามาหมดเลยกัน แล้วก็เพิ่มเติม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เราจะทำบ้านโอ้ทุกคนเพชรจะพอไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันตีเราเออมันคืออะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ผมนึกว่ามันเป็นตัวอะไรซะอีก อุ้ยเจ๋งว่ะเอาไปด้วยดีไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ให้ของมาไม่หยุดเลย เฮ้ยขออีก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  อุ้ยไม่ได้เตียงเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นสีส้มวะอุ้ยขึ้นลงขึ้นลง เออทำไมเอ้าโหได้โมมาด้วยเอ้ยโมได้นาฬิกามาด้วย อุ้ยอุ้ยทุกคนแบบว่าอันนี้มันต้องเป็นกล่องวิเศษแน่เลย แต่ว่ามันมาได้ยังไงเนี่ยเนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงไม่หยุดเลย ขึ้นมาสิขึ้นมา อ่า อุ้ยทุกคนจริงอ่ะ เฮ้ย จริงว่ะ โอ้โหทุกคนมีครบทุกอย่างเราสามารถทำบ้านได้แบบงงๆเลยตอนนี้ แล้วมันเป็นแต่สีส้มอ่ะ เอ้ยงงว่ะเอ้ยหวานงงอ่ะทุกคน โอ้หวานจะเริ่มจากอะไรดีเนี่ยเอ้ยอะไร เอ้ยไอยตัวอะไรอ่ะ ทุกคนมันเหมือนเจคที่มาจากเรื่องแบบ Adventure Time เลยเจคที่แบบไม่มีหูอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ คุ้นๆเอ้ยนี่มัน เอ้ยนี่มัน เอส ซี พี สลามนี่ไอ เอส ซี พี เก้าเก้าเก้าเอ้ยอย่าตามฮะอย่าตามไม่เอา เฮ้ยทุกคนเอ้ยแต่มันไม่ตีแล้วนะ เอ้ยหรือว่าแกมาช่วยฉันเหรอ ถ้าถ้าใช่กระโดดสองที เอ้ยมันเกินสองทีแปลว่ามันมาแกล้งเราทุกคนไหมนะ การช่วยด้วยการการช่วยเขาด้วย อย่าตามมานะ การโอ้โหแล้วเข้ามาทำไมเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วไม่มีไม่มาช่วยกันเลยโอ้โหมายืนเซ่อเซ่อ เฮ้ยมันวางป้ายทุกคน เขียนว่าอะไร ทำไมไม่รักน้องเลย <laughs> ก็น้องแบบน้องเป็น เอ ซี พี อ่ะ ให้น้องให้ดอกไม้ อุ้ยการเอาการขยับ what the fuck ตัวขยับแต่คนไม่อยู่ได้อย่างใด ว่าน้องน่ากลัวน้องเป็น เอ ซี พี อ่ะ เอ ซี พี ไว้ใจไม่ได้หรอกน้องอาจจะเหลี่ยมเราก็ได้ น้องเป็น เอ ซี พี ที่น่ารักจริงหรือเปล่าถามแค่นั้นถ้าเป็น เอ ซี พี ที่น่ารักจริงๆต้องมาช่วยกันสร้างบ้านต้องมาช่วยฉันทำบ้านใช่หรือไม่ใช่แหละ เนี่ย น้องให้เพชรพี่สาวไงโอ้ยจริงเหรอ โอ้ยแกเป็นคนให้เพชรเหรอ อุ้ยอุ้ยขอบคุณนะเอ้ยงั้นเราถ้าแกเป็นสลามที่ดีจริงๆแกต้องช่วยฉันสร้างบ้าน อีอีอีกลับไปเอาอันนี้ก่อน ดูซิมีอะไรอีกไหมอ๋อนี่อ๋อมีส้มมีอะไรนี่ แล้วก็ ขุดกลับจึ๊บจึ๊บโอเค เราจะไปสร้างบ้านตรงไหนดีวะ อืม เจ้าสลามแกช่วยหาทำเลดีๆให้หน่อยได้ไหม เอาตรงที่มันอยู่สูงๆแล้วก็โล่งๆ ทุกคนมันบินได้เหรอ อุ้ยหวานเพิ่งรู้ว่าสลามบินได้ โอ้โหไม่หรือว่าทุกคนหรือว่าเราจะไปภูเขานั้นดี โอ้โหหมอกหมอกแบบหมอกหมอก โอ้โหทำไมสูงขนาดนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วันวันวันว่ามันเริ่มเข้าใจผิดละนั่นไงกูว่าแหละ เอาจริงเหรอเนี่ยเอาจริงเหรอเอาไปไหนละ เอาจริงเหรอ งั้นก็จัดไปแล้วกัน โอ้ดินด้วย เอาไง อ่ะนี่แล้วกันปูพื้นไปเลย ตึบตึบตึบโอ้โหไม้จะหมดแล้วว่าขอไม้หน่อยเจ้าสลาม ไอ้ทุกคนหรือว่าเราจะเอาแบบว่า เอาพื้นสีส้มๆทำดี ทุกคนว่าไงหรือว่าเราจะเอาไม้ปกติ โอ้ทุกคนเป็นบ้านที่แหวกแนวมากบ้านแบบลอยกลางอากาศ แล้วไม่มีอะไรค้ำด้วยนะ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ก็ private ดี <laughs> แต่ถ้าตายแล้วใครจะช่วย โอ้โหก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เจ้าสลามแกว่าจะปูพื้นด้วยอะไรดีอ๋อด้วยอันนี้อ๋อโอเคงั้น แกจัดการเลยแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะปูต่อ ให้จึ๊บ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  เราต้องทำบ้านกว้างๆหน่อยนะเจ้าสลามเพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันยังไงล่ะ แต่ว่าฉันก็ไม่ค่อยจะไว้ใจนายสักเท่าไหร่งั้นนายต้องทำให้ฉันไว้ใจให้ได้ โอ้จะมืดแล้วด้วย ทำไงดีอะวางเตียงวางอะไรเลยแล้วกัน มีโซฟาโอ้โหตั้งหกสิบสี่อันเอามาทำไมเยอะแยะ อันนี้อ่าเตียงมาอันนึงอ่ะสองอันเลยแล้วกัน ไม่เอาเจ้าสลามฉันอยากได้เสาเป็นเพชรอยากได้เสาเป็นเพชรเจ้าเสาเป็นเพชรเจ้าเสาเป็นเพชร เอาเสาเป็นเพชร อุตส่าห์ได้เพชรมาก็ต้องใช้เพชรให้คุ้มสิจ๊ะ โอ้เยสเคทุกคนโคตรโหด เราวางเตียงเลยแล้วกันเรารีบไงเราง่วง เออไม่มีโต๊ะอ่ะโอ้ไม่มีโต๊ะทำไงดีโอ้ ไม่มีโต๊ะหัวเตียงทำไงดีอ่ะโอ้จบแล้วไม่มีโต๊ะหัวเตียง ทำไงดีว่า เฮ้ยทุกคนเราจะเอาอันนี้หรืออีกอันดีหรืออันนี้ดี เราวางอันนี้ไปก่อนนะแล้วก็โคมไฟ โคมไฟเอามุมนี้ดีกว่าเดี๋ยว อีด ไปได้อยู่อุ้ยนี่ไงโอ้ขอบคุณมากแต่ทำไมต้องเป็นสีส้ม เพราะน้องเป็นสีส้มใช่ไหม ส้มกับส้มสม อะไรดีอ่ะ ประตูโอ้โหประตูไม่ได้ใช้แล้วแหละลงไปก็ตายอยู่ดี อยากได้กระจกอะกระจกใสแบบแผ่นบางๆเอาไปไหนละหายไปไหนละเออนี่ไง เอากระจกใสแบบแผ่นบางๆหน่อยแล้วก็เอ้ยอันนี้กินได้ป่าวะ กินไม่ได้ โอ้เยสแค่ขนาดกระจกยังสีส้มเลย โอ้โหแล้วเราจะตกแต่งอะไรต่อเนี่ยทุกคน หรือว่าเอาเนี่ยหรอ เพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องตกแต่งแล้ว เฮ้ยแต่เรามีอันนี้อยู่ เฮ้ยอันนี้เรามีนาฬิกาเราก็ต้องใช้นาฬิกาสิ นี่ทุบออก ก็วาง อันนี้ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวนี่เดียว เอ้ยเลือกยากทำไมให้แค่โซฟาอยากได้อย่างอื่นมั่งอะถ้าเงาเงาอยากเล่นคอมอะจะทำยังไงอยากได้โต๊ะคอมเจ้าโต๊ะคอม อยากได้โต๊ะคอมเจ้าโต๊ะคอมเจ้าโต๊ะคอมเจ้าโต๊ะคอม เจ้าโต๊ะคอม น้องวางไป เรื่องใหม่ <laughs> โอ้ก็มันแคบอะแล้วมันก็แบบแกมาช่วยไม่ใช่หรอแกก็ห้ามบ่นสิ เอ้ยเจ๋งขอบคุณมากๆ thank you very much I am I I thank you very much I love you โอ้โหเอามาสโคปเพียว อ่ะ เอามาเอามาเก็บไว้ก็ได้เผื่อเราได้ใช้ทุกคน เอาไว้ตรงไหนดีวะอ่ะเผื่อได้ใช้ทำความสะอาดห้อง ห้องที่โคตรแสนจะแบบแคบ มีอันนี้มีอันนี้โอ้โหครบสุด แต่เราไม่มี เราไม่มีโต๊ะคอมอ่ะเรามีแต่คอมอ๋อนี่ไง เจ๋ง เราก็วางเลยแล้วกัน เรารีบทุกคนเราอยากเล่นแหละ นี่เยสแค่ยืนเล่นอ๋อมีโซฟาอยู่ทุกคนกลัวอะไรถามเธอะกลัวอะไร
แกคุยกับใครเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
คุยกับใคร
เขาเขาอัดคลิปอยู่
ไม่แล้วอัดคลิปกับใครอะเห็นพูดนั่งพูดอยู่เนี่ยในดิสก็มีแค่เราสองคนปะ
มันมีสลามมาช่วยเขาอ่ะเกม เอ ซี พี อ่ะ
แฟนกับแฟนใหม่กันเหรอ
แฟนใหม่อะไรวะน้องบอกว่าน้องเป็น เอ ซี พี ที่น่ารัก เนี่ยน้องมาช่วยเขาเก๊มาดูเร็ว
ไหนอะ
เนี่ยเขากำลังตกแต่งห้องอยู่
เนี่ย แกอยู่ด้านบนแล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
นั่นสิแกคงต้องเกมโหมดแล้วแหละกัน
เออแล้วแกไปอยู่ด้านบนได้ไงอ่ะ
เจ้าสลามช่วยไง
นั่นมันมีเพชรเต็มไปหมดเลย
ชิเขาเก่งยังไงล่ะ
แล้วแกลงมาหาเขาได้ไหมอ่ะ
เขาจะลงไปยังไง
แกก็ให้เจ้าฉลามอะไรแกช่วยสิ
โอ้โอเคเอาเจ้าสลามแก ทำบันไดให้ไปหน่อยหรือว่า ที พี ลงไปก็ได้แกดึงแกมีพลังวิเศษใช่ไหม แกต้องดึงได้อยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นฉันขอวางลำโพงก่อน ปึ๊บนี่เฟี้ยวมาละ เจ้าสลามเจ้าสลามเจ้าสลาม โอ้ทุบเลยเหรอ ยืนตรงกลางนะ อ้าวบอกยืนตรงกลาง กลางอะกลางก็ได้
A few minutes later.
อุ้ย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  What the fuck คือ อะไรยังไงคือแกแกล้งฉัน
เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
แกเจ้าสลามมันฆ่าเขาแก
ที่รักเจ้าฉลามอยู่ไหนที่รักอยู่ไหนเนี่ยเขากำลังวิ่งตามหาแกอยู่เนี่ย
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยแกมันตีเขาแล้ว
ที่รักก็อยู่ด้านหลังแกที่รักก็อยู่ด้านหลังแกที่รักอยู่ข้างหลังแกที่รักก็อยู่ข้างหลังแก
แกมันตีเขาแล้วมันตีเขาแล้วมันตีมันตีเขาแล้ว แกมันตีเขา
วิ่งมาช่วยแล้ว ที่รักก็วิ่งมาช่วยกันแล้วนะ
แกเนี่ยเสียงเขาไม่มีแล้วเนี่ย
ที่รักทำไมของเต็มตัวหมดแล้วเนี่ยดูดิ
ไหนว่าของเต็มตัวไม่เห็นมีเลย เอ้าแกไปเอามาจากไหน
ไม่รู้มันลอยมาจากท้องฟ้าละมั้ง
ฮะ เดี๋ยวนะ
ฮะ
อันนี้มาได้ไง
เออเออ
แก
ความแตกทะเลสิ
แก
<laughs> โอเคทุกคนกันที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด
แกล้งเขา
subscribe ให้พี่นะทุกคนทุกคนห้ามดราม่าเลยค่ะนะนี่มันแบบ
อ่ะจบแล้ว ทุกคนด่ามาเลยทุกคน
สนุกสนุกกันทุกคนห้ามดราม่านะคือเราก็แกล้งแฟนนะเออ
เออไม่ไหวเลย
ก็แบบ ตลกตลกกันทุกคนโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผม อี พี หน้าให้เป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน
โอ้จบแล้วทุกคนกดไลค์ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย